จินตนาการเนี่ยแหละครับจะทำให้ทุกๆอย่างเป็นไปได้ เพราะก่อนหน้านี้คนก็ไม่เชื่อว่ามีเครื่องบิน แต่มันก็มีเครื่องบินขึ้นมา แล้วเราจะเอาความสำคัญของจินตนาการเนี่ยมาทำให้เห็นเป็นภาพความเป็นจริงได้ยังไง มันจะไปมีรถไฟบนฟ้าได้ยังไง นอกจากรถไฟฟ้า จริงๆแล้วทุกอย่างที่เราทำมันสำคัญหมดครับ อยู่ที่ว่าเราเอ่อตั้งใจกับมันแค่ไหนครับ เหมือนคำถามนี้ถามว่าลูกพี่อะแบบพี่รักคนไหนที่สุดอะ
แค่มองตาฉัน please don't walk away จะพาไป Milky Way ที่มีท้องทะเลซึ่งมันประกอบไปด้วยหมู่ดาว Leo R E S ระยิบระยับดูเป็นประกายอยู่ปลายอาณาเขตที่สุดกับจักรวาลมีเส้นทางพิเศษ ที่ฉันไม่เคยได้ไปรอไปกับเธอ มีแค่เธอคนเดียวเท่านั้นพอร้องบทเพลงแล้วนั่งคลอเคลียร์กับการทิวทัศน์แสนตะการ
ไปไปด้วยกันไหม ไปจากวันที่ดูไร้จุดหมาย yeah บอกลาความจริงอันโหดร้าย ทิ้งความเศร้าที่กอดไว้เดินนานไปเธอไปด้วยกันไหมในโบกี้ระดับ first class ถ้าไม่มีเธอไปแล้วใครจะร้องลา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 ไปด้วยกัน สวัสดี Today Play ครับ ผมบิ๊ก D GERRARD นะครับ จริงๆ แล้วที่มาของเพลงนี้ครับมาจากการที่ผมเอ่อได้รับคำถามครับเกี่ยวกับการเขียนเพลงครับว่าพี่บิ๊กครับทำไมไม่เขียนเพลงหรือทำเพลงแบบ Galaxy อีกครับผมจะมีเพลงหนึ่งที่โด่งดังมากๆ ก็คือเพลง Galaxy ซึ่งรู้สึกเหมือนว่าผู้คนนะครับอยากจะฟังเพลงแบบนี้อีก อยากจะฟังเพลงนี้อีก Galaxy อีก ซึ่งถ้าเกิดว่าผมจะเอาเพลงเดิมอะครับมาทำซ้ำเนี่ยมันก็เหมือนกับการ copy paste ซึ่งมันคงทำไม่ได้หรอกครับเอ่อมันก็คงไม่มีเพลงใหม่ <laughs> นึกออกไหมครับก็คงเป็นเพลง Galaxy เพลงเดิม แต่คราวเนี้ยครับเราจะทำเพลง Galaxy แบบใหม่ได้ยังไง ให้สามารถที่จะเป็นสิ่งใหม่ได้ แล้วก็ในขณะเดียวกันก็ตอบโจทย์ความต้องการเขาได้ด้วย ผมเลยเอ่อเหมือนกับหยิบเรื่องอื่นมาร่วมด้วยครับ อย่างเช่นเอ่อก่อนหน้านี้ผมมีเพลง Luxury เพลง Luxury เนี่ยจะพูดถึงรถราชรถที่ Luxury แล้วถ้าเกิดว่าเรานึกถึงรถเนี่ยมันมีรถอะไรอีกบ้างที่จะพาผู้คนนะครับเดินทางครับ มีรถเมล์เรือเครื่องบิน รถไฟ คราวนี้ คราวนี้พอผมได้รถไฟปุ๊บเนี่ยผมเลยคิดว่างั้นเราเอารถไฟเนี่ยพาทุกคนไปที่จักรวาลดีไหม พาทุกคนไปที่ Galaxy ดีไหม เพราะว่าก่อนหน้านี้เพลง Galaxy เราไม่ได้แบบว่าอธิบายรายละเอียดของความเป็น Galaxy ให้เขาฟังเลย เพลงเนี่ยครับเหมือนเป็น Galaxy ภาคสองที่จะอธิบายครับว่าใน Galaxy ที่เราพาคุณไปเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะอยู่ที่นั่นอะไรเงี้ยครับผม จริงๆแล้วเอ่อ เอ็ม วี เนี่ยครับต้องขอบคุณพี่เชษฐ์ก่อนพี่เชษฐ์เป็นคนที่คิด ซี จี ขึ้นมานะครับ เราทำงานกับพี่เชษฐ์มาประมาณเพลงนี้เพลงที่สี่แล้วก่อนหน้านี้ก็จะมีเพลงนักวิทยาศาสตร์โลกคู่ขนาน เอ่อแล้วก็เวทมนต์ครับที่ทำ เอ็ม วี กับพี่เชษฐ์ซึ่งเอ่อ เอ็ม วี เนี่ยครับผมเล่าให้พี่เชษฐ์ฟังถึงคอนเซปต์ เอ่อว่าจริงๆแล้วครับผมคิดว่าจินตนาการเนี่ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญมาก แล้วเราจะเอาความสำคัญของจินตนาการเนี่ยมาทำให้เห็นเป็นภาพความเป็นจริงได้ยังไง เออผมก็เลยคิดถึงเรื่องของการแบบเอ่อ นั่งครับนั่งคุยกันเฉยๆนี่แหละฮะแล้วลองคิดสภาพว่าถ้าเกิดว่าเราพูดอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วคุณคิดภาพตามเนี่ยแล้วภาพในหัวของคุณอ่ะ มันสามารถออกมาจริงๆได้เลยมันจะเจ๋งแค่ไหน ก็เลยเกิดเป็นเพลงนี้ต้นต้นในต้น เอ็ม วี เห็นไหมครับว่าผมจะเอาเหมือนเพลงนะครับไปให้ผู้หญิงคนหนึ่งฟัง ซึ่งพอเอาไปให้ฟังปุ๊บอะรถไฟมาเลยคือผมก็จะสื่อว่าจริงๆแล้วเพลงมันก็เหมือนเป็นตัวที่สร้างจินตนาการให้เราเห็นภาพต่างๆได้เช่นกัน เออแล้วก็คราวนี้ครับก็เลยเกิดเป็นการพาเข้าไปกับรถไฟนั้นพอเสร็จแล้วคราวนี้ผมก็บอกพี่ บอกพี่เชษฐ์ต่อครับว่า มันดูสวยงามมากเลยแต่ว่าในโลกความเป็นจริงครับถ้าเกิดมีใครมาพูดอะไรเพ้อฝันหรือเพ้อเจ้ออะไรเงี้ยครับกับเราเราคงแบบปัดมันตกไปแล้วก็มองถึงความเป็นจริงมากกว่ามันจะไปมีรถไฟบนฟ้าได้ยังไงนอกจากรถไฟฟ้า <laughs> นึกออกไหมครับ <laughs> คือคราวนี้ครับอยากให้มองถึงความเป็นไปได้มากกว่าว่าอะไรก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นจินตนาการเนี่ยแหละครับจะทำให้ทุกๆอย่างเป็นไปได้เพราะก่อนหน้านี้คนก็ไม่เชื่อว่ามีเครื่องบินแต่มันก็มีเครื่องบินขึ้นมา ผมเลยอยากให้เห็นถึง point หลัก point สำคัญในการเขียนเพลงนะครับเอ่อก็คือคอนเซปต์มันก็คือเรื่องนี้มากกว่าครับการการอยากให้คนได้ระลึกถึงจินตนาการว่ามันมีความสำคัญหรือมีบทบาทในสังคมยังไงบ้างครับผมเพราะว่าเอ่อเราจะชอบเล็งเห็นถึงอะไรในที่เป็นความเป็นจริงจนลืมเลือนสิ่งที่มันจะเสริมสร้างสิ่งใหม่ๆได้อย่างจินตนาการครับ อ้ายเหมือนคำถามนี้ถามว่าลูกพี่อ่ะพี่รักคนไหนที่สุดอ่ะ นึกออกปะถ้าเรามีลูกเราต้องรักทุกคนปะ อ่ะอาจจะมีแบบเออมีเขาเรียกอะไรนะมีแบ่งใจไปให้ลูกบางคนที่เพิ่งเกิดเพราะว่าเขายังทำอะไรเองไม่ค่อยได้ ก็ก็ใช่ครับมันมีเพลงที่เพิ่งปล่อยมาอย่างรถไฟบนฟ้าเขาเพิ่งปล่อยมาแบบบอกแอเลยก็อาจจะต้องประคบประหงมหน่อยโปรโมทเขาหน่อย อะไรประมาณนี้ครับเพราะฉะนั้นก็ตอนนี้ก็อาจจะแบ่งใจให้กับรถไฟบนฟ้าแต่ลูกทุกคนผมรักหมดเลยนะครับแล้วผมเชื่อว่าลูกทุกคนที่ผมทำเนี่ยเออเขาก็รักผมเหมือนกัน ประทับใจ จริงๆแล้วผมประทับใจทั้งบทบาท ทั้งหมดเลยครับหมายถึงแบบทุกอย่างในตัวบทบาทเนี่ยครับมันเป็นความประทับใจไม่ว่าจะเป็นบทบาทไหนเอาจริงๆผมได้รับผมก็ประทับใจหมดครับเหมือนเพลงครับเราก็ต้องประทับใจซาบซึ้งในสิ่งที่เราทำใช่ไหมครับไม่งั้นมันก็เครียดไม่งั้นมันก็เบื่อทำแล้วก็ไม่สนุกเพราะฉะนั้นความประทับใจคือสิ่งแรกที่เราควรจะรู้สึกต่อสิ่งที่จะทำฮะ พอได้มาปุ๊บประทับใจเลยครับโอ้ยบทนี้นะเป็นอย่างนี้นะเราจะต้องเข้าถึงมันนะเราจะต้องศึกษามันแล้วก็ถ่ายทอดมันออกมาให้สมจริงที่สุดยังไงนี่ก็เป็นความสนุกที่เหมือนเราได้ค้นหาตัวเองครับว่าเออเราจะทำมันได้ไหม เนี่ยครับคือนี่คือความประทับใจหลักอย่างแรกเลยที่ตอนที่ได้รับบทบาทส่วนพอได้รับบทบาทแล้วแสดงเสร็จความประทับใจหลังจากนั้นคือการที่ผมได้เข้าใจฮะได้เข้าใจหัวอกของตัวละคร ว่าตัวละครที่เราได้รับเนี่ยครับเขารู้สึกยังไงบ้างเขาเป็นยังไงบ้างคนเราเนี่ยเวลาที่เขาเป็นแบบที่เขาเป็นเนี่ยเขาเจอกับอะไรมาอะไรที่ทำให้เขาเป็นอย่างนี้นอกจากเอ่อ ดี เอ็น เอ หรือพันธุกรรมนึกออกไหมครับผมอยากจะให้เห็นถึงแบบเอ่อ ความเข้าใจตรงนี้ด้วยที่ผมเข้าใจว่าเออจริงๆแล้วในบทบาทที่ได้รับนะครับแต่ละอย่างเนี่ยความประทับใจน่ะมันมีหมดเลยนะอยู่ที่เราเลือกจะเจอมันได้แค่ไหนครับบางที เราจะชอบน้อยเนื้อต่ำใจครับในบทบาทที่เราได้รับก่อนหน้านี้ผมคิดว่าบทบาท ที่ได้รับมันอาจจะไม่สำคัญแต่จริงๆแล้วทุกอย่างที่เราทำมันสำคัญหมดครับอยู่ที่ว่าเราเอ่อตั้งใจกับมันแค่ไหนครับ กระแสตอบรับดีมากๆครับแล้วก็ผมกำลังรู้สึกว่าตอนนี้มันน่าตื่นตาตื่นใจที่เราจะได้เห็นอะไรใหม่ๆแล้วได้เห็นแบบสิ่งที่จะเป็นต่อจากนี้เพราะว่ากระแสมันดีแล้วบางทีตอนนี้ครับเราอาจจะต้องรอเวลานิดนึงดูว่า กระแสที่มันเกิดขึ้นตรงนี้มันจะส่งผลแบบไหนได้บ้างครับ
ไปไปด้วยกันไหม ไปจากวันที่ดูไร้จุดหมาย Yeah บอกลาความจริงอันโหดร้ายทิ้งความเศร้าที่กอดไว้เนิ่นนาน
จริงๆแล้วผมอยากขอบคุณมากกว่าครับคือถ้าเกิดไม่มีพวกคุณก็คงไม่มีผมครับ ทุกวันนี้ครับเพราะว่าผมก็ไม่รู้จะแสดงหรือว่าจะทำเพลงไปทำไมถ้าไม่มีคนฟังครับหรือว่าคนดูขอบคุณครับ ช่องทางการติดตามมีหลักๆเลยนะครับก็ใน ไอ จี ครับ D จุด gerrard นะครับแล้วก็มี D สุดท้ายอีกตัวหนึ่งนะฮะ ส่วนใน YouTube เนี่ยก็คือ D GERRARD Official นะครับ หลายๆคนน่าจะรู้จักแล้วเพราะว่าฟังเพลงต้องฟังจากช่องทางนี้แล้วก็ ใน Facebook ครับก็จะมีแฟนเพจครับก็คือ D GERRARD ครับผม